สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNcrazy ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะไปเล่นแมตช์จัดอันดับค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่ขวัญ rank Plat แล้วค่ะ พี่ขวัญอยากจะไป Diamond ค่ะทุกคน โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะวู้ฮู้มาแล้วค่ะ ได้ด่านเกาะสวรรค์ค่ะทุกคนพี่ขวัญจะลงที่โพชิงโนะบ้านเกิดของพี่ขวัญเอง เร็วเร็วเร็วพุ่งลงเลย เราโดดร่มไม่ค่อยเก่งเลยอะโอ้ยเขาถึงพื้นแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยมีคนมาค่ะ มีคนมา มีคนมานะจ๊ะ อุ้ยเขาลงบ้านตรงเนี้ยสวัสดี เราขอไปหาปืนก่อน โอ้โห เราได้ shotgun เราได้ shotgun เราได้ shotgun จะยิงได้ไหมโอ้ยยิงไม่ได้มากเลยทุกคน โอเคปึ๊บ ขอหาปืนที่ดีกว่านี้ก่อน <laughs> ไม่ได้ มีแค่ shotgun ไม่ได้ เผื่อระยะไกลด้วย โอ้โอเค ได้เป๋า ได้เป๋าหุ้ยเขายิงกันแล้ว เขายิงกันแล้ว เขายิงกันตรงไหน เราอยู่บ้านเดิมป่ะ อุ๊ย เราเห็นเธอแล้วนะ เราจะเอา shotgun ไปงัดเธอ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอืมได้ถือว่าได้ปืนดีค่ะทุกคน เอ๊ะเขาน่าจะอยู่บ้านหลังนี้นะ คิดว่า โอเคไป อันเน่เขาเห็นเตงแล้ว เตงอยู่ในบ้าน อ้าว เตงเดินออกนอกบ้านไปแล้วเหรอ เตงวิ่งซ่อนแอบกับเขาไปะเนี่ย เตงเขาเห็นนะ เตงไม่มีปืนเหรอ เตงเขาเห็นนะยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันทุกคน ยิงไม่ทัน เฮ้ย เตงไปไหน ตามถูกทางไม่ได้ทุกคน <laughs> โอ้เขาอยู่ขอบบ้าน เตงไปไหนอะเตง <laughs> เตงไม่มีปืนเหรอ เตงทำไมไม่สู้เขา โอเค อุ้ยได้ปืนพลาสมา โอเคค่ะทุกคนใช้ปืนพลาสมาดีกว่า โอ้อุ้ยเหมือนว่าจะมีคน มีคน มีคน มีคนแหละอ่าอ่าใช้ปืนพลาสมายิงไปว้าวจะตาย จะตาย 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 หลบแป๊บ หลบแป๊บ ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งนะ ใจเย็นๆนะเพื่อนนะ เพื่อนนะไม่ต้องมาชาร์จแล้วหรอกเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อน <laughs> บอกว่าให้ใจเย็นๆไง ไม่ต้องรีบชาร์จโถเอ้ย เขาเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังเขาอีกนะ อืม ไปค่ะ เก็บของ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรให้เราเก็บละ โอ้ย แป๊บนึงขอพัก ขอพักแป๊บ เราไปหากินเห็ดดีไหม <laughs> มีเห็ดให้เรากินไหมอะ ยาเราก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะทุกคน ต้องหายาก่อนฟาร์มของเพิ่มก่อน ได้ยินเสียงคนวิ่งแต่ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหน ไม่ไหวแล้วอ้อเจอแล้วอ้าโอ้ยนายตกใจหมด โอ้โห เราก็ว่าอยู่ไหนเนี่ย อืม ขอบคุณนะ เฮ้ยเกาะเวลสี่แต่ว่าเกาะแตกนิดนึงไม่เป็นไร เอาเวลสี่ก็ได้ เฮ้ยมีคนมาอีก มีคนมาอีก มีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาอีกแล้ว คนอยู่ไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียงคนวิ่งทุกคน กุบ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 แต่หาไม่เจอ เตงอยู่ไหนหรอ เขาอยู่ตรงนี้เอง โอ้ airdrop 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 ไปดีกว่า เห็น airdrop แล้วมันอยู่ไม่ได้ ไปดูดีกว่าทุกคน airdrop มีอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนว่ายน้ำมา มีคนว่ายน้ำมา <laughs> อุ้ยโดนกระทะโดนกระทะเต็มเต็มโดนกระทะเต็มเต็มเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับวู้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 โอ้โหดเขาโหดเขาโหดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะปืนเรามันร้อนน่ะปืนพลาสมามันร้อนแล้วอะก็มาดิครับเฮ้ยคุณยิง ice wall ผมเหรอคุณยิง ice wall ผมเหรอโดนหัวนะโดนหัวนะคุณอย่ายิง ice wall ผม ข้างหลังมีคนปะเนี่ยถ้าเดินซ้อนโดนซ้อนหลังนี่คือตายแน่นอนทุกคนบอกเลยไม่เหลือเอ้ยยิงโดน ice wall ตัวเอง <laughs> ยิงโดน ice wall ตัวเอง ice wall หมดแล้วทุกคน ice wall หมด ice wall หมด ice wall หมดจังหวะนี้ยิงเขาแล้วก็วิ่งวิ่งไปหลบหลัง เออก็มาดิครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้โหนี่เกาะเวลสี่ อ่ามาดีมาดีมาดี เราเห็นนะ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  เจ็บไปดิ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  ก็มาดิครับก็มาดิครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับผม <laughs> อุ้ยทุกคนรอดเฉยรอดจ้ะรอดจ้ะโอเคเฮ้ยนายไม่มี ice wall ให้เราเลยเหรอโอ้ยกระสุนนายเยอะมากเลยอะแต่นายไม่มี ice wall ให้เราอะเฮ้ยกระสุนเราก็น้อยด้วยอะสิสายหิววะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นรถ <laughs> อ๋อไม่ใช่ airdrop มันคือ airdrop ทุกคน เฮ้ยไปทางไหนดีไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วเนี่ย กระสุนปืนไม่มี อุ้ยอุ้ยโดนยิงตัวแล้วตัวแล้ว ขอหลบหลังโอเคโอ้โดนมาจากตรงไหนเนี่ยโอ้โหตรงไหนไม่รู้โอ้สวยแล้ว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 อ๋อข้างบน <laughs> โดนยิงจากข้างบนน่ะโอ้โหเขาอยู่ข้างบนกันนะทุกคนฮ่าเศร้าเลยโอ้โหโอ้โห เออ ice wall ก็ไม่มีเมื่อกี้ของจนมากจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับยังไงครับวาง ice wall ครับ วางแล้วครับเดินแล้วครับอ่าโดนยิงแบบโดนยิงฟรีๆเลยนะคะน่าจะเหมือนเราอะที่โดนยิงฟรีอะทุกคนโอ้โหตายโอ้อย่างโหดได้อยู่ค่ะพี่ขวัญได้ที่ห้าค่ะทุกคนแล้วก็ฆ่าไปสี่ตัวนะคะมาเลยค่ะโดดเลยเราจะไปที่แมมมอสกันอีกแล้วบ้านเกิดพี่ขวัญ <laughs> ไปบ่อยเหลือเกินตรงเนี้ยโอเคพุ่งลงเลยค่ะ เราต้องลงข้างบนค่ะทุกคนไม่รู้ว่ามีคนมาป่ะนะไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า ฮึบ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 หมุนดู ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแสดงว่าไม่มีหรือเปล่า ฮึบลงอย่างสวยเก็บปืนเลยจ้ะจังหวะนี้ ไปค่ะวิกระเป๋า มาวิสไนแต่เล่นไม่เป็นไม่เล่น <laughs> ไม่เล่น เล่นไม่เป็น อืม เอ เค ด้ามจับ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ เราจะเล่น เอ็ม พี สี่สิบ นะคะทุกคน มันเป็นปืนชาร์จที่บอกเลยว่าแซ่บมากโอเค ปึ๊บ อ้าว ต้องใส่เกราะอยู่ คือตอนนี้เราไม่มีเกราะแล้วเนี่ย โอ้ my gosh เราไม่มีเกราะ อืม จากที่ดูเหมือนจะไม่มีคนนะคะ โอเค เราจะลงไปข้างล่างเลยละกัน ลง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 ฮึบ เจ็บ เราต้องหาเกาะ เรายังไม่มีเกาะ อุ๊ย ไอวอ โอ้ scope โอเค ไม่มีคนเลยค่ะทุกคน เหงามาก <laughs> เหงามากเลย ไม่มีคน อุ้ย หมวกสอง เกาะครับ เกาะอยู่ไหนครับ ผมอยากได้เกาะครับ อุ้ย เอ็ม พี ไฟ เอ็ม พี ไฟ ก็ดีนะทุกคน ขึ้นข้างบนดีกว่า ไปดูดีกว่าว่า drop อะไรนะคะ airdrop โอ้โห ไปจ้า ฮึบ อืม โอเค หวังว่าจะไม่มีคนนะคะ อัพเกาะ อัพเกาะ อันนี้หรือเปล่าของ airdrop โอ้โห มี เอ เค นะคะ แล้วก็ เอ็ม สี่ ค่ะทุกคน แล้วก็ โอ้โห ice wall เยอะมาก ice wall เยอะจริงทุกคน เก็บ เก็บเพิ่ม อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ทิ้ง ice wall เยอะมาก เก็บกระสุน อุ๊ย ขอเป็นกระสุน อันนี้แทนแล้วกันนะ อุ๊ย เห็นคน เราจะเปิดดีไหมเนี่ย เปิด เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อุ๊ย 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 ยิง ยิง อื้อหือ อ่า ยิงไปดี ไปจ้ะ ไปจ้ะ เราต้องเข้าระยะชาร์จ เจ๊ ทำไรหรอ แหม แอบเก็บของกรุบกริบเลยนะเราอะ <laughs> โอ้ โอเค กระเป๋าสามด้วย เออ เก็บกระสุนเพียบมาบอกเลยจังหวะนี้ อย่ามีคนนะ ขอแซบกระสุนแป๊บหนึ่งโอ้ของเยอะมากทุกคน <laughs> ของเยอะมาก เยอะแบบใช้ไม่น่าหมดอ่ะ โอเค เราเป็นผู้รอด บอกเลยไปแล้ว เข้าวงก่อน อุ้ย มีคนจ้า ย่อทำไม นายจะมาย่อทำไมเนี่ย เอานายไม่มีของเหรอ อุ้ย ตรงนี้มีคน ทำอะไร นายยืนนิ่งทำไมเนี่ย เออ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนทุกคน ขอกลางก่อน อย่าบอกนะว่า snipe อะ snipe ทะลุ ice wall ปะเนี่ย อ้า ว่าแล้ว snipe ทะลุ ice wall หรือเปล่า ไม่ แต่โดนยิงตาย โห เมื่อกี้ปั๊มเลือดช้ามากเลยอะ เอา เอามีคน เอามีคนแล้วครับ จังหวะนี้ ทำไงครับ โอ้โห ยิง ยิงโดน อื้อหือ snipe อย่างโหด snipe อย่างโหดนะคะ โอ้โห คนนี้คือแบบสาย snipe แล้วปะเนี่ย เล่นแต่ snipe อะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้เสียดายอะ เสียดาย โอ้โห แต่ว่าจังหวะนี้เขาโดนยิงครับ จังหวะนี้เขาโดนยิงครับ เขาทำไงครับ อ๋อ เขาเห็นแล้วครับ เฮ้ย เขามือ snipe อะทุกคน เขาแบบ snipe สองกระบอกเลยอะ <laughs> เฮ้ยเราน่าจะวาง ice wall อีกรอบหนึ่งนะคะหงไม่ทัน เฮ้ยจังหวะนี้ออกมาหัวนะจังหวะวัดค่ะสไนและสไนสไนและสไนทำไงครับ เฮ้ยยืนปั๊มยืนปั๊ม เอาละครับเอาละครับคนนั้นออกมาหรือเปล่าโอ้โหยิงสไนไป เออยิงสไนไปอืม อือ จังหวะนี้ดูเดือดมากยังไงครับยังไงครับยังไงครับใครโผล่ก่อนบอกเลยว่าอาจจะแตกอ่า ยังไงยังไงมุมยิงได้ไหมเออ อุ๊ยอยากไปดูมุมนู้นจังเลยว่าเขาทำอะไรอยู่อุ้ยคนนู้นน่าจะซวยเพราะว่าอยู่นอกวงวิ่งแล้วอีกนัด เอ้ยเกือบเกือบวางไอ้วอลแล้วอื้อหือยิงสองนัดไอ้วอลแตกโอ้ย โอ้ยเขาวิ่งเขาวิ่งวิ่งกับยับวิ่งกับยับจังหวะนี้ <laughs> เออโอ้โห อย่างโหดเลยทุกคนใช้สไนสองกระบอกอะโหดเกินโอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะพี่ขวัญได้ที่สี่ค่ะทุกคนโอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย